อ่านั่นน่ะโอเคครับเลย
หอยแครงยังมีไหม
หอยแครงหมด
เผ็ดมาก ไม่เปรี้ยวเหมือนเดิม
มาตลาดซุกโก้ยอีทนะคะ ถ้าใครไม่ได้กินร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึง ตำป่าแซ่บอุบลค่ะ โอ้ยกินเลย มา ลุย กับบรรยากาศอย่างนี้ต้องกินของแซ่บๆนัวๆแซ่บอุบลอีกแล้วครับ เนี่ยนะตำแตงปลาร้านัวมาก อืม